โอเคครับ เราจะมาต่อกันใน Resident Evil 4 กัน ปุ๊บ หลังจากครั้งก่อนเราเจอเอดานะ ครั้งนี้เราก็ต้องไปต่อนะครับ เพื่อตามหาแอดลี่นั่นเอง มีซาวบิวอย่างนี้ แสดงว่าต้องมีอะไร ไปเช็ค กดตัว M โอเค ยา นี่มาห้องไหนเนี่ย แต่ว่ามันเป็นห้องปิด อ๋อ ไม่ใช่ห้องปิด ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นแน่เลย เดี๋ยวเรายิงกล่องก่อน โป๊ะ โดทองครับ แล้วก็โดยา อุ๊ย โอ้โห แจ็คพอต เดี๋ยวนี้งูมันมีเซอร์ไพรส์อย่างนี้แล้วเหรอ ถ้างั้นกล่องนี้ก็กูก็ไม่ไว้ใจละ ไม่ใช่ อันนี้ก็ ผสม โป๊ะ โป๊ะ ไม่ไว้ใจ ทีบ ทีบ ครั้งนี้แหละ อ๋อ มันก็จะมาไอห้องที่เราเปิดไม่ได้ตอนนั้น โอเค แต่ห้องนี้มีซาวบิวไว้ดิ โอ้โห ใครไม่รู้ก็บ้าแล้ว มีกล่องอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีกรงเหล็กกับดักชัดๆ ใครจะโง่ไปเข้ากรง เอาแต่กูไม่ได้เดินเข้านะทำไมมันเข้าให้วะ วิไอตัวชี้นี่ ไปละ วิ เดี๋ยว อุ้ย สวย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  กินยา ต้องออกจากกรงมาก่อน เดี๋ยวกดผิด เป็นพกดีกว่า ไอตัวนี้มันออกมาจากกรงด้วย โหไอนี่ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเราต้องยิงตัวพวกเนี้ย กินยากินยา เอ้ยรู้ได้ไงวะโอ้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 จะตายจะตาย ไม่ใช่แล้วตรงนี้ไม่ใช่แล้วเสียยาเยอะไปแล้ว มึงต้องโดนสักที โอ้ ตัวอะไรอยู่วะ โอ้โหระยะเผาขน เดี๋ยว เอ้ยมันกลับเข้าไปในกรง ไอตัวที่นี่ก็มึนยังหาทางออกไม่ได้ หัวเราะทำไมวะ งั้นเราก็ต้องใช้ความเงียบเข้าสู้ ขออนุญาตสไนเพื่อความรุนแรง ว่ายิงโดนอยู่นะ
Que empieces a besar.
ไม่โดนเหรอ ดังนั้นก็ต้อง เล่นแง่นิดนึง ตรงเนี้ยโดนแน่นอน ขออนุญาต กระสุนแมกนัมเหรอ ยังไม่ได้ซื้อดิ ล้มลงไป แล้วก็ ไม่อยากสู้แม่งแล้วเปลืองกระสุน ทีบ
No dejas que escape de la isla vivo.
เอ้ยเดี๋ยวนะ เราต้องไปไหนต่อเนี่ย งง อ๋อ เราต้องเข้าไป เราต้องออกอีกทางหนึ่งทางนั้นก็ต้องสู้ไอ้พวกนี้ก่อน เอ้ย ช่างแม่งได้อยู่ เพราะตอนนี้ทรัพยากรเราน้อย แบบนี้อีกแยะ ถ้าไอตัวแดง ไรเฟิลเหลือ2เม็ด เอ๊ะ เราชัก ปืนกลก่อน ยังงงกันอยู่ หมดแล้ว ไม่หมด ไม่หมด ชัก อุ้ย มาจากไหนวะ ไอตัวแดงนี่ท่าทางจะ ปรสิต สวยละ ตายซะ ถึกด้วย ตายซะ เปลืองกระสุนว่ะ ล่วงลงไป ตายซะทีสิเฮ้ย เออ ตาย เฮ้ย อะไรอะปรสิต โอเค ยิง นี่ไงหัวแบะ เฮ้ยข้างในมี RPG โอ้ยากำลังต้องการเลย อ๋อมันก็จะเอาไอ้นี่ขึ้น อุ้ยว่าแล้วอะไรเหมือนได้ยินเสียงจากข้างหลัง หัวแบะไปไม่แบะ ไอ้บรสิตตัวนี้มันถึกจัง ล่วงลงไป ปรสิตมันไม่ตายดิ ปรสิตปีนกระไดไม่เป็น จี้แม่ง อุ๊ย โอ้โห มาวัดความแม่น ตอนแรกว่าจะยิงหัวยิงไม่ได้มัน ใส่ที่กัน ได้ยินเสียงแสดงว่าต้องมีอีก โอ้ขุมทรัพย์ ชิปแล้ว อายสวย ถ้างั้น ถ้างั้นชัก ขึ้น ปุ๊บ แบบนี้น่าจะได้อยู่ ได้
Cogedlo, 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 cogedlo.
กูว่าเสียงมาจากไหน นี่ไง โอเค let's go ว่าแต่ให้ RPG มันทำไม พ่อค้า
Got some rare. What are you buying?
กระเป๋าเห รอ
Not enough cash, string.
เงินไม่พอ
What are you selling? Is that all? <laughs> Is that all, stranger? <laughs> Thank you.
อันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน2อันนี้
What are you buying? What are you buying? What are you buying?
โบเคนซื้อเลยดีไหมแต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่าที่เต็มนะครับ
Is that all?
แต่เนี่ย <coughs> เสียงเป็นบ้าเลยแต่เนี่ยต้องซื้อนะเพราะว่ายาสำคัญ
<laughs>
โอเคแค่นี้ก่อน แล้วก็เซฟโอเคมีซีน
Leon!
ลีออน
I got it.
ฉันไม่ได้มาแล้วอ้าวเป็นไรตกกระตุกอุ๊ยไอ้หลุยโดนตัวอะไรอะลุยส์อ้าวโอ้โหเรียบร้อยลอร์ด แซด
Now that I have the sample, you serve me no purpose.
เลอร์ มึงอีกแล้ว
Sadler!
แซดเลอร์
My boy Salazar will make sure you follow the same fate.
Stay with me, Louis.
อยู่นิ่งไว้
I am a researcher, hired by Sadler. He found out what I was up to. <laughs>
Don't talk.
Here. It should suppress growth of the parasite. The sample. Sadler took it. You have to get it back.
ไม่นะ ไอ้หลุย
Louis!
ลุย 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 RIP ไอ้หลุย เพื่อนรัก แต่ได้ยามาแล้ว โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วไปพบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ